ไม่ต้องบอกว่าศิลปินหน้าใหม่
เอาอ๋อนักร้องใหม่เราได้ท่าเต้นหรือยัง ได้ยัง นักร้องใหม่ได้เต้นได้ยัง
บอกสำนักข่าวหน่อยว่ามีนักร้องใหม่มาโตเกียวมิวสิกนะในคลิปอ่ะ
สัญญากี่ปี
20
บาท
ตอนนี้ อันนี้ของพี่ซื้อนี่ของพี่ ลองขึ้นไปเนาะ
จะมีการโหนสลิงด้วยครับวันนี้
ฉันจะได้แต่งหน้าได้ป่ะเนี่ยเจ้าหน่อย นี่นะครับ อัน เสร็จยังยูรีลูก เขาแต่งโดนแต่งหน้าแท้ เอ๊ แม่นี่กดเท่าไหร่นี่ เลิศอยู่นะโรบัสพี่นนท์แนะนำเลยใช่ไหม ของชำรวยพี่น้องเป็นแซ่บเป็นแซ่บ อยากแซ่บจังเลยนะ ห้องต่างไปไหนดู ไม่ใช่เดียวอยู่ใส่นี่ อ๋อบล็อกอยู่หรอ
เบอร์ เบอร์ น้องลีโอสวัสดีค่ะ วันนี้แต่งหน้าโทนเลยค่ะ ขอบคุณนะ ทีหลังไม่ถามแล้วค่ะ แอนนี่สวัสดีค่ะ วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ ทำไมอ่ะ ขาดหรือยัง สวัสดีค่ะ บ้านคือรอแถวอีหลี
กระเทย
อีหลี ไม่แต่ว่าหน้ามันโอเคในกล้องอะ แต่ตัวจริงก็
ลีลาไปยังบ้านคือว่าไปน้ำเฮาหมู่บ้าน
เอาบอกก็แทนเพลงเนี่ยโอ้ยคนใหญ่นี่
มันเป็นจังสี่ตัว อีเฒ่านี่เป็นจังสี่ตัว
ตลกตลกออกไปเนาะ
ว่าสิว่าดีๆป่ะ เออสีดนาย
แกมา
เอาผมขึ้นรอแทส่งเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แม่มาสวัสดีหนู
สวัสดีครับสวัสดี FC โตเกียวมิวสิควันนี้พอกันนะ1 ทุ่มพี่น้อง 1 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึงตอนไหนก่อน
ฮะ
ถึงจะมุ้ง
ถึงเที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืนพี่น้องมาพอกันได้ครับที่ บริมาประถึงกระตั้งมาวัดทุ่งเศรษฐีนะครับมาเจอกับ
เราแสดงอยู่ในวัดเลย
แม่พี่บอก
<laughs> ไอ้อย่างหนาคือแบบเนี่ย เอาไอ้กล้องไปยังตาก็เป็นสีชมพู พี่อาตั้งใจแต่งเหรอ คนตาก็แบบแถววะ น้องซีแกมสวัสดีค่ะ ใครให้กินปลาหมึกคะ ไม่ค่ะทำอะไรคะ
ตั้งแต่งหน้าก็เลยสิเป็นล่มมาที่นี่
ก็อันนี้ไม่ได้เห็นอีหยังเนี่ย เดี๋ยวซีแกมมาทำอะไร มาทำอะไร เอาไม่แต่งเหรอพี่อ่ะ
บอมันแต่งมาแล้ว
คาลีลาอยู่นั่นแหละคาลีลาอยู่นั่นแหละ
เขาเรียกไปร้องเพลงค่ะ